ลำดับที่ 39 ครับ
คุณอรุโนชาพานุพันธ์นะคะ รางวัลผู้จัดละครสร้างสรรค์สังคมและประเทศชาติดีเด่นค่ะ
นี่เลยครับนะโฉมหน้าของนะฮะ VTR เมื่อครู่นี้ครับ มาจากนะครับ
ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
นะครับแม่ เป็นเกียรติมากๆครับ
คุณปริศนากล่ำพินิจรางวัลส่งเสริมพระพุทธศาสนาและช่วยเหลือสังคมดีเด่นค่ะ
เรียงตามนี้เลยใช่ปะ ที่อะไรละเมื่อกี้อ่าน40ใช่ปะ41ต่อไป42
ทีมงานนักแสดงละครเรื่องบางระจัน รางวัลนักแสดงละครส่งเสริมสร้างสรรค์สังคมและประเทศชาติดีเด่นแห่งปีค่ะ
นี่แหละครับโฉมหน้านะฮะ นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับจากนักแสดง จากละครเรื่องบางระจันครับ
คุณเซนดี้วิยดา รางวัลนักร้องดาวรุ่งดีเด่นแห่งปีค่ะ
นะครับ นอกจากเสียงเพราะแล้วก็นะครับหน้าตาสวยสดนะครับ
คุณชนรวิทย์ ชนางกลาง รางวัลนักดนตรีดีเด่นค่ะ
น้องครับ ลำดับที่27อ่ะจะเป็นลำดับที่60น้องจดไว้ถูกต้องไหม ต้องบอกชื่อพี่คนเนี้ย รับแทนแล้วก็ชื่ออะไร เบอร์ 10
คุณสุวพัฒน์ สันสนียชีวินนะคะ รางวัลบุคคลบันเทิงดีเด่นค่ะ
47
คุณสรยุทธสุทัศนจินดา แต่ว่าวันนี้คุณสรยุทธไม่มานะคะ มีผู้รับแทนนะคะ คุณปริศนากล่ำพินิจนะคะ รางวัลพิธีกรและผู้ประกาศข่าวดีเด่นค่ะ
นะครับ
คุณนพขวัญนาคนวล รางวัลผู้รายงานข่าวดีเด่น ผู้สร้างสีสันและความสุขให้กับคนดูค่ะ
นะครับ ดูจากการแต่งตัวแล้วนะฮะสีสันจริงๆครับแม่นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะ <laughs>
คุณชยตะมุกดาหาร รางวัลผู้สื่อข่าวดีเด่นค่ะ คุณสุจิตราสร้อยเพชร รางวัลผู้สื่อข่าวดีเด่นค่ะ คุณพรวดีราธนาดีนะคะ รางวัลผู้ประกาศข่าวดีเด่นค่ะ คุณสืบสกุลพันดี รางวัลผู้ประกาศข่าวดีเด่นค่ะ คุณชัยวัฒน์เหมทัพพะ รางวัลผู้ประกาศข่าวกีฬาดีเด่นค่ะ คุณปัชอรประหยัดทรัพย์ รางวัลผู้สื่อข่าวและรายงานข่าวเศรษฐกิจดีเด่นค่ะ
เดี๋ยวบุญมา 50
คุณช่อฟ้าเหล่าอารยะ รางวัลผู้ประกาศข่าวดีเด่นค่ะ
สอง
ไม่16แล้วเหรอ
คือพอ59แล้วจะเป็นดรบุญมาถูกไหม
ค่ะ คุณณภาพรช่างกล รางวัลผู้สื่อข่าวสังคมดีเด่นค่ะ
ทันไหม
คุณอภิญญาบุญยปรนัย รางวัลผู้ประกาศข่าวดีเด่นค่ะ
ใช่ดรบุญมา
คุณนฤมลอมรปาน รางวัลผู้สื่อข่าวดีเด่นค่ะ
เป็นคุณสุประโชคอ่ะเบอร์27มั้ง คุณสุประโชคนะคุณสุประโชค
คุณสุทิวัฒน์ หงส์พูลพิพัฒน์ รางวัลผู้ประกาศข่าวดีเด่นค่ะ
อันนี้ข้ามไปก่อนนะครับ ประกาศอันนี้เลยคุณแซนดี้นะครับข้ามไปก่อน
อันไหน ข้ามไปก่อน
ข้ามมาสุดท้ายเลยก็ได้ครับ อ่า
ดร.บุญมาพันดวง รางวัลนักธุรกิจยอดเยี่ยมดีเด่น และผู้ประกอบการดีเด่น และผลิตภัณฑ์ดีเด่นค่ะ
คนเข้าไป2
เรียงไปเลยค่ะ61ไปเลย
คุณสุประโชคภัยพนรัตน์ รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมดีเด่นค่ะ
อ๋อข้ามคุณเซนดี้ไปก่อนเลยใช่ไหม ก็63
62เลยค่ะ
62เหรอ
อันนี้เรียงเลขไม่จำเป็น
คุณปนัดดาวงผู้ดี รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมดีเด่นค่ะ
อ่า
อันนี้รับแทนนะคะ
เนี่ยรับแทนนะครับ
คุณยิ่งวัฒน์ทรัพย์อำไพกุล รางวัลผู้ประกอบกิจการดีเด่นค่ะ
ค่ะ
คุณแซนดี้วิยดา รางวัลนักร้องดาวรุ่งมาแรงดีเด่นค่ะ
ของเราเลยปะ ใช่ปะ
อืม อืม พี่หนูขึ้นก่อนหรือพี่ขึ้นก่อน
คุณวโรดมเป็นมนทานะคะ รางวัลพิธีกรชายดีเด่นสาขาสื่อออนไลน์ดีเด่นนะคะ พิธีกรของเราเองนะคะ ท้ายนะคะ ชิชยาวนิชกิจนะคะ พิธีกรหญิงดีเด่นสาขาเยาวชนดีเด่น
เดี๋ยวยังไงนะฮะขอเรียนเชิญท่านประธานนะฮะอยู่ตรงกลางเวทีนะฮะแล้วก็ผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านนะฮะขึ้นถ่ายรูปรวมกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ครับชมหน้านะครับของ นะครับผู้ที่มีความคิดดีทำดีปฏิบัติดีประพฤติดีนะครับก็ นะครับ ใจเย็นๆเรื่องถ่ายไว้ทีหลัง นะถือว่านะครับปฏิบัติดีคิดดีทำดีที่แตกต่างกันในสาขาการงานแตกต่างออกไปนะแต่ก็เป็นคนที่นะครับมีคุณประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับ นะจนได้รับเป็นรางวัลประจำปีพุทธศักราช 2558 นั่นเองครับ นี้นะครับต้องมีครั้งที่2ครั้งที่3ในอนาคตอย่างแน่นอน ในพิธีมอบรางวัลเกียรติคุณในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็นะฮะขอขอบคุณมากๆนะครับกับนะครับผู้ที่รับรางวัลดีๆแบบนี้ครับนะฮะหวังว่านะครับในปีนี้และปีถัดๆไปเนี่ยนะครับก็จะนะครับมีงานดีๆแบบนี้นะฮะเพื่อให้กำลังใจคุณมากๆเลยนะครับ